ฮัลโหลครับ ก็กลับสวัสดีครับทุกๆท่านครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรแกรม View Channel นะครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายกันนาน 2 เดือนเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่า ติดของเรื่องงานแล้วก็การเรียนนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำรายการสักเท่าไหร่นะครับผม นะครับ แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งครับกับรายการนะครับที่จะมานำเสนอโปรแกรมดีๆที่น่าลองใช้งานกันนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ แนะนำโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเขียน Appilcation Android นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ เพราะว่า โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ต้องใช้ทักษะในการเรียนรู้เรื่องของการเขียนโปรแกรมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้องแบบมีพื้นฐานในการ เขียนโค้ดมาก่อนนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ ใช้สร้าง Appilcation ต่างๆบน Android ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ ชื่อแอป เอ้ย ชื่อโปรแกรมนะครับ ชื่อโปรแกรมตัวนี้ชื่อโปรแกรมว่า Android Studio นะครับ Android Studio นะครับ ที่ผมชี้อยู่ด้านบนนะครับ ของผมเป็น เวอร์ชัน 2.2.2 นะครับ เอาละ ก่อนที่เราจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เราสามารถหาโหลด ตัวโปรแกรมนะครับ ได้เลยนะครับ Android Studio นะครับ ผู้พัฒนานะครับ developer android.com นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เวลาดาวน์โหลดนะครับ จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่า ข้อมูลดาวน์โหลด 1.6 จิกนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เป็นโปรแกรมที่กินพื้นที่ ในตัว ควรจะมีพื้นที่ในไดรฟ์ ในดิสซีครับ ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 20 นะครับ เพราะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะกินพื้นที่ไปประมาณ 10 จิกนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ เว็บไซต์ดาวน์โหลด Android Studio นะครับ แล้วก็วิดีโอผู้พัฒนานะครับ แล้วก็การเรียนรู้ ต่างๆนะครับ ในตัว โปรแกรมของตัวนี้นะครับ โอเค ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ขั้นที่2นะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดตัวที่สามารถ อ่าน เครื่องมือของ Java ได้นะครับ ก็คือแบบว่าอ่านโค้ดได้นั่นเองนะครับ ให้ ดาวน์โหลดตัวนี้ฮะ Java Development Kit นะครับ หรือว่า JDK นะครับ เป็นตัวที่ทำให้การเขียน Java เวลาเรา บันทึก ไฟล์อย่างเงี้ยแบบทำการรันอย่างเงี้ยมันจะสามารถทำการแสดงผลได้นะครับ ก็นี่ครับโหลดเครื่องมือตัว นี้มานะครับ JDK นะครับ กด accept นะครับ กด accept แล้วก็เลือก ระบบปฏิบัติการของเรานะครับ แล้วก็ กี่บิตนะครับ ใช้ ขนาดกี่บิต ของผมก็อย่าง 64 อย่างเงี้ยก็โหลดอันล่างนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเค ส่วน การทำการติดตั้งทั้งหมดนี้ครับ ก็ ไป เรียนรู้เอาเองนะครับผมก็จะบอก ส่วนคร่าวๆก่อนที่จะเริ่มใช้ เจ้าตัวโปรแกรม Android Studio ครับ ก็ควรจะมี JDK เพื่อดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนครับ วิธีการติดตั้งครับ ก็ ขอให้ดูในวิดีโออื่นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต่อกลับมาที่ตัวโปรแกรมครับ ในส่วนนี้ครับก็คือหน้าตาของเจ้า Android Studio นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมได้ทำไว้นะครับ อันนี้ เป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม ของผมเป็นสีดำนะครับ หลายคนอาจจะโหลดมาแล้วนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ก็ สามารถที่จะเปลี่ยน ธีมได้นะครับ ซึ่ง ก็แค่ เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ setting นะครับ ก็ ไปที่ นะครับ Appearance นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า UI Option นะครับ ตรงส่วนนี้จะมีธีมให้เลือกนะครับ ให้เลือกเป็น Dracula นะครับ ชื่อธีม Dracula โอเค แล้วกดโอเคนะครับ โอเคครับ ใน เจ้าตัวโปรแกรมนี้ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลองสอน วิธี คร่าวๆในการใช้งานเจ้าตัวโปรแกรม Android Studio เบื้องต้นนะครับ สอนวิธีการ ใช้เบื้องต้นครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาเปิดโปรเจกต์นะครับ วิธีการใช้เจ้าตัวโปรแกรมเนี้ยทำยังไง เรามาดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มี โหลด JDK มาลงเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เรา เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ New นะครับ New Project โอเคนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับให้เรา พิมพ์ชื่อ Appilcation นะครับ Appilcation เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Package Name เนี่ย มันจะมีคำว่า include C+ support อันนี้หมายถึง เราจะให้มันสามารถ ผสมเข้ากันได้กับภาษา C+ หรือไม่ครับ ในเวลาการเขียนโค้ดของเรา โอเคครับ ถ้าต้องการก็กดติ๊กถูกนะครับ ถ้าไม่ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วก็กด next นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ select the form factor your app will run on นะครับ ให้ติ๊กถูก phone and table นะครับ minimum SDK ในส่วนนี้เป็นการเลือก เวอร์ชันรุ่นของ Android นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับให้เลือกเป็น Android 4.0.3 นะครับ Ice Cream Sandwich นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็กด next ต่อไปนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Basic Activity นะครับ หรือว่า Black Activity นะครับ บางเวอร์ชันของโปรแกรมอาจจะเขียนว่า Black Activity นะครับ แต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เลยเขียนว่า Basic Activity ต่อไปให้ทำการกด next นะครับ เป็นการเลือก ส่วนของตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ทำเกี่ยวกับแอปอะไรนะครับ เป็น interface นะครับ โอเค ถ้าเราต้องการแล้วเราก็กด next นะครับ โอเค ในส่วนของ การตั้งค่า Customize the Activity เนี่ย ให้เรา ดูนะครับ Activity Name ในส่วนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับ แล้วก็ Title นะครับ ลองเปลี่ยนเป็น My Application นะครับ เพื่อตั้งชื่อ Appilcation ที่เราต้องการ ในหัวเรื่องของโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ กด Finish นะครับ เพื่อทำการเสร็จสิ้น อันนี้มันก็จะทำการ creating project ก็คือทำการเปิดไฟล์โปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็กำลังสร้างนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเปิดโปรแกรมมานะครับ มีคำว่า rendering problem นะครับ problem ก็ให้เราคลิกกากบาทออกแล้วก็กดเคลียร์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าการใช้โค้ดโปรแกรมมีปัญหานะครับ ให้ติดตั้ง SDK Platform ก่อนครับ โดยให้เราไปคลิกที่ตัวนี้นะครับ SDK นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนที่เราเลือกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเป็น Android รุ่นอะไรที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะใช้งานได้ ก็จะไม่มีปัญหาในการเขียนโปรแกรมนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง SDK เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาลองสร้างโทรศัพท์จำลองหรือว่า Emulator ก็คือเวลาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เนี่ย สมมติเวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าต้องการทดสอบที่เราเขียนไปก่อนนะครับ ว่าการทำงานในมือถือนั้นจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็มันจะมีตัว Emulator นะครับ เป็นโทรศัพท์จำลองให้เราได้ดูก่อนครับ กับแอปที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ preview นะครับ เป็นการ preview แอปก่อนที่จะทำจริงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเวลาแสดงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวอันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังทำการเรียกเจ้าตัว Emulator อยู่นะครับ โอเคฮะ มาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับก็คือโทรศัพท์จำลองนะครับ Emulator ของเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้สร้างอะไรก็เลยยังไม่มีหน้าตาอะไรขึ้นมา ก็จะเป็นหน้าจอดำอยู่ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่มีเจ้า Emulator นะครับ ก็จะมาทำการสร้างก่อนครับ ก่อนอื่นครับให้เราคลิกไปที่AVD Manager นะครับ AVD Manager ตรงส่วนนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ โอเคฮะ กดมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นมันจะไม่มีไอ้ตรงส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากด clear install นะครับ device ตรงนี้นะครับ ก็ ให้เราเลือก รุ่นของ โทรศัพท์ Android เป็นมือถือประเภทไหนนะครับ มันก็จะบอกว่าแต่ละประเภทมือถือเนี่ย มันจะมีขนาดหน้าจอกี่นิ้วที่เราต้องการ เขียนแอปมันขึ้นมาให้รองรับนะครับ กับขนาดของหน้าจอกี่นิ้วนะครับ อย่างของผมเลือกเป็น 4.7 นะครับ 4.7 พอเราเลือกเสร็จปั๊บเนี่ย ก็กด next นะครับ โอเค ขั้นต่อไปครับ เป็นการเลือก ระบบ เวอร์ชัน นะครับ หรือว่าระบบ ปฏิบัติการของเวอร์ชัน Android ครับ ว่าจะเอาเวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ตอนนี้มี 7.1.1 นะครับ เป็น เวอร์ชันล่าสุด ในตอนนี้นะฮะ ส่วนของผมนะครับ ก็ ให้ใช้กับ Android 5.1 นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ก็ให้กดดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะกดใช้ได้แล้วตรงนี้ก็จะมีคำว่า next ครับ รับใครที่ยัง ไม่ได้ดาวน์โหลดครับ มันก็จะมีคำว่า a system image must be select to continue ก็คือต้องทำการติดตั้ง ลงเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะ ทำการเลือกใช้ได้นะฮะ ของผมก็เป็นประเภทของ Lollipop นะครับ ก็คือรุ่นของ 5.1 นะครับ ของ Android นะครับ ล่าสุด API level นะครับ ต้องเป็น level 22 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำการเปิด เจ้าเครื่องEmulator โทรศัพท์จำลองได้นะครับ ต้อง จริงๆแล้วนะครับ ต้องเป็น 15 นะครับ ขออภัยนะครับ ต้องเป็นรุ่น 15 ขึ้นไปนะครับ API level 15 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำการเปิด Emulator AVD โทรศัพท์จำลองได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ ติดตั้ง เวอร์ชัน14 นะครับ 14 ก็เลยทำให้เปิดขึ้นมาดูไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ ต่อไปนะครับ พอเราเลือกแล้วนะครับ ก็กด next ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ก็ เป็นการตั้งชื่อของโทรศัพท์จำลองของเรานะครับ ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ก็เป็นชื่อของมันอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ จะปรับให้ เป็นดูแบบแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ เวลาเรียก ขึ้นมานะครับ เรียกขึ้นมาดูแบบจำลองนะครับ โอเค เมื่อทำ หรือว่าจะกดโชว์ครับ กดโชว์ทุกอย่างครับ ให้ทำการดูทั้งหมด ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะสร้าง ก่อนที่จะกด finish ให้เรามา ตั้งค่าในส่วนของ Memory ครับ ตรง RAM ให้ตั้งเป็น 512 นะครับ เพราะว่าเวลาทำปุ๊บ จะไม่ใช้พื้นที่ RAM จะไม่กิน RAM มากเกินไปนะครับ แล้วก็ พื้นที่นะครับ ขนาดข้อมูลนะครับ ให้ประมาณ 200 นะครับ 200 MB นะครับ เพื่อจะทำการป้องกันการกินพื้นที่มากไปนะครับ พอทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กด finish นะครับ โอเคครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะทำการสร้างเจ้าตัว Emulator ขึ้นมานะครับ โอเคครับ มันก็จะมีเจ้าอีกตัวหนึ่งครับที่ผมได้สร้างขึ้นมาอันบนสุดนะครับ ก็คือ Nexus 4 นะครับ Edis API 22 นะครับ นี่ก็คือตัวที่ผมสร้างมาล่าสุดนะครับ อันข้างล่างก็คืออันเก่านะครับ โอเคครับ นี่ครับก็คือการสร้างโทรศัพท์จำลองมาครับ ให้เรากดเปิดครับ ถ้าต้องการดูก็กดปุ่มตรงสีเขียวตรงเพย์ตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่คือการมีตัวซ้ำนะครับ มีตัวซ้ำ โอเค ครับ พอสร้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด ตรงนี้ครับ เพื่อทำการเปิด เจ้าตัวโทรศัพท์จำลองขึ้นมานะครับ โอเคครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ต่อไปนะครับ เราจะมา ทำการเริ่ม แรกกับการเขียนแอปเลยดีกว่านะครับ เราจะมาลองเขียน Hello World กันนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราสร้าง เจ้าตัว AVD นะครับ Emulator โทรศัพท์จำลองขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรา กด ไปที่ Design นะครับ Design ตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวโทรศัพท์จำลองขึ้นมานะครับ เป็นตัวหน้าต่าง interface นะครับของ ตัว หน้าจอ โอเคครับให้เรา คลิก ตรงคำว่า Hello World เล็กๆเนี่ยฮะคลิกเข้าไปนะครับ2ครั้งนะฮะ มันก็จะมี property นะครับในส่วนของคำสั่งต่างๆ ให้เราได้แก้ไข ตรง text view นะครับ ให้เราเปลี่ยนจากคำว่า Hello World เป็นอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับ ในส่วนนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ พอดี คอม ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เลย อาจจะช้านิดนึงนะ โอเคครับ พอ สมมติผมพิมพ์ครับ เราสามารถพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับพิมพ์ได้2อย่าง ผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ โปรแกรม วิวนะครับนี่ จัดตั้งครับ เพิ่ม ความหนาได้นะครับ สไตล์ ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ขนาดนะครับขนาดไซส์ของตัวอักษรนะครับ นี่นะครับ โอเคให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ พอเราเขียน คำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้เราลอง กด รันดูนะครับให้กดตรง รูปไอ้ตรงเพสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงข้างบนนี้นะฮะกด โอเคครับโอเคมันก็จะบอกว่าให้รันกับตัวนี้ใช่ไหมครับ Nixon 4 API 22 ครับก็ให้เรากดโอเคนะฮะ คราวนี้ มันก็จะทำการรันprocess ขึ้นมาครับ โอเคครับ มันก็จะทำการเปิดเจ้าโทรศัพท์จำลองขึ้นมาครับที่เราได้ทำการ เปิดใช้นะครับ อันนี้มันก็กำลังทำการโหลดหน้าจอของ ข้อมูลหน้าต่างที่เราได้ทำนะครับ รอสักครู่นะครับในส่วนนี้รอสักครู่หนึ่ง โอเคครับเครื่องมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับAndroid นะครับ สำหรับ คอมแรงๆนะครับ ก็จะมาแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็ คอมก็ ช้าๆนะครับ ก็ยัง จะไม่ไวนะครับ ก็เลยเปิดขึ้นช้าหน่อย นะครับ มันก็จะปรากฏ คำที่เราได้พิมพ์ขึ้นมานะครับ ในส่วนของหน้าตา ที่เราได้ทำไว้นะครับ โปรแกรม View นะครับนี่หน้าตาของมือถือ Android ที่เราได้ทำไว้นะครับ โอเค ส่วนโทรศัพท์จำลองเราก็สามารถที่จะเล่นอะไรได้เหมือนกับที่ใช้ โทรศัพท์จริงๆเลยนะครับ กด back นะครับ Appilcation ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เป็นแบบจำลองที่สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือ การใช้งานเจ้าตัว โปรแกรม Android Studio คร่าวๆแบบเบื้องต้นนะครับ ในการใช้เจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ Android Studio นะครับ ในการใช้เขียน Appilcation Android นะครับ นี่คือ การใช้เบื้องต้นครับ เป็นพื้นฐานนะครับ ในการเข้าใจส่วนต่างๆของ โปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็วิธีการ ใช้งานเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นการสอนเล็กๆน้อยๆนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ โปรแกรม Android Studio นะครับ ครับ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนครับที่ เพิ่งจะเริ่มหรือว่าสนใจที่จะ ใช้ตัวโปรแกรม Android Studio นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กับรายการโปรแกรม View Channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับในคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะมาทำโปรแกรมอะไรอีกนะครับ แล้วก็ สำหรับ คลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับผม